สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูน้ำอีกแล้วนะคะ ทบทวนบทที่สิบนะคะ การวัดความยาว ความสัมพันธ์ของน้ำหนักและการเปรียบเทียบน้ำหนักค่ะ ทบทวนหน่วยการวัดน้ำหนักนะคะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด หนึ่งขีดเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม และ หนึ่งพัน กิโลกรัมเท่ากับหนึ่งตันค่ะ เรามาดูตัวอย่างข้อแรกกันเลยนะคะ คำถาม สองกิโลกรัมเท่ากับกี่ขีด วิธีคิดนะคะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด ดังนั้นคำตอบก็คือ สองกิโลกรัมเท่ากับยี่สิบขีดค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ สามสิบเจ็ดขีดเท่ากับกี่กิโลกรัมกี่ขีด วิธีคิด สิบขีดเท่ากับหนึ่งกิโลกรัม ดังนั้น สามสิบเจ็ดขีดเท่ากับสามกิโลกรัมเจ็ดขีดค่ะ ข้อต่อไปนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบกิโลกรัมเท่ากับกี่ตันกี่กิโลกรัม วิธีคิดนะคะ หนึ่งพัน กิโลกรัมเท่ากับหนึ่งตัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเท่ากับหนึ่งตัน และอีกสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัมค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ หกร้อย กรัมเท่ากับกี่ขีด วิธีคิดนะคะ หนึ่งร้อย กรัมเท่ากับหนึ่งขีด ดังนั้นคำตอบ หกร้อย กรัมก็เท่ากับหกขีดค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ห้ากิโลกรัม เจ็ดร้อย กรัมเท่ากับกี่ขีด เรามาดูวิธีการคิดกันนะคะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด และหนึ่งร้อย กรัมเท่ากับหนึ่งขีดค่ะ ก่อนอื่นเรามาคิดก่อนเลยนะคะว่า ห้ากิโลกรัมเนี่ย จะเท่ากับห้าสิบขีด และเจ็ดร้อย กรัมจะเท่ากับเก็บเจ็ดขีดนะคะ ดังนั้น ห้ากิโลกรัม เจ็ดร้อย กรัมจะเท่ากับห้าสิบเจ็ดขีดนั่นเองค่ะ แปดพันแปดร้อย กรัมเท่ากับกี่ขีดนะคะ ข้อนี้วิธีการคิดก็คือ หนึ่งร้อย กรัมเท่ากับหนึ่งขีด ดังนั้น แปดพันแปดร้อย กรัมเท่ากับแปดสิบแปดขีดค่ะ
การเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนักเราต้องทำให้น้ำหนักอยู่ในหน่วยเดียวกันก่อน ไม่ว่าจะเป็นขีด กรัม กิโลกรัม หรือว่าตันนะคะ ถึงจะเปรียบเทียบกันได้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ หนึ่งกิโลกรัมกับ ยี่สิบ ขีด เราจะสังเกตได้ว่า หนึ่ง กิโลกรัม ทำให้เป็นขีดนะคะ ได้ สิบ ขีด แล้วก็ ยี่สิบ ขีด เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเปรียบเทียบได้ว่า สิบ ขีดน้อยกว่า ยี่สิบ ขีด หรือ หนึ่ง กิโลกรัมน้อยกว่า ยี่สิบ ขีดค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ ห้า ขีดกับ เจ็ดร้อย กรัม เราสามารถทำให้เป็นขีดหรือว่ากรัมก็ได้นะคะ ถ้าทำให้เป็นกรัมก็จะได้ว่า ห้าร้อย กรัมน้อยกว่า เจ็ดร้อย กรัม แต่ถ้าทำให้เป็นขีดจะได้ว่า ห้า ขีดน้อยกว่า เจ็ด ขีด เพราะฉะนั้นข้อนี้สรุปคำตอบได้ว่า ห้า ขีดน้อยกว่า เจ็ดร้อย กรัมค่ะ